แต่ละวัน เด็กน้อยขนร่วง ดู ตัวเล็กก็ไม่เบาดูดิ ดู ดูแล้วกัน ดูแล้วกัน ดูเอาแล้วกัน ลิ้นจี่ แต่ละตัวนะ เบอร์รี่กับพี่แตงโม เล่นกันมันเลย ดูดิน้องมันก็ไม่เบาอ่ะ น้องเบอร์รี่อ่ะ เคยเวลาพี่เขาเล่นแรง กัดจริงโมโห สู้เขาไม่ไหววิ่งซุกใต้ โต๊ะกลางโซฟา ฉลาดอยู่เด้ เอาลิ้นจีไปเล่นกับน้องไปเล่นกับน้อง เล่นกับน้องเบอร์รี่ไป จี เล่นกับน้องเบอร์รี่ไป อ่ะพี่โมเล่นเนี่ยเอาทับน้องแล้วเอา แตงโม แตงโมกับเบอร์รี่เล่นกันดีมากเลยเขี่ยกันไปกัดหูกันมาเนี่ย เอากอดน้องกอดน้องแตงโมกอดน้องเอา เล่นกับน้องเลยนะ น้องก็ชอบจริงๆเลยเนี่ย หยอกน้องอย่างกับลูกอ่ะแตงโม ตอนลูกเด็กๆก็หยอกอย่างเงี้ย อะไรเนี่ยตัวเนี้ยจะมาขออะไรเนี่ย ตัวลิ้นจี่เนี่ยขออะไร มาขออะไรสองขานั่งสองขาสองขาขอมาขอเร็ว ลิ้นจี่ขอเอาขอ เอา เอาแตงโมเบอร์รี่เอาแตงโมเบอร์รี่เอาลิ้นจี่ มากระโดดขออะไรแม่หวัดดีอะไรนักหนาเนี่ย จะเอาอะไร ดูแตงโมกับเบอร์รี่เล่นกันนุ่น อ่ะเบอร์รี่น้องเบอร์รี่ เอาสู้กันสู้กัน พี่โม พี่โม เอาเร็วน้องเบอร์รี่ ไอ้น้องเบอร์รี่ขี้ดื้อน้องเบอร์รี่ขี้ดื้อไอ้เด็กเบอร์รี่เด็กเบอร์รี่ขี้ดื้อ พี่โมจ๋าพี่แตงโมเอ้าจัดการเลยจัดการน้องจัดการน้องเลย เนี่ยไอตัวนี้ล่ะไอตัวเนี้ย ตัวเนี้ยตัวเนี้ย ตะก๊อกเนี่ย ดูเขาเล่นกันโน่น ลิ้นจี่อะไรเนี่ยมานั่งเฝ้าแม่ทำไมเนี่ย มานั่งหวัดดีปับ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 อยากกินเลย กินขนมเหรอขออีกแล้ว ลิ้นจี่ขอขนมอีกแล้ว ไอ้อ้วนเอ้ยขออีกแล้ว <laughs> อ้าวขออีกแล้วโอ้ยเด็กเบอร์รี่ดูพี่ลิ้นจี่เดี๋ยวขออีกแล้วเนี่ยดูเล็บเนี่ย เพิ่งไปตัดมาเองเนี่ยจะได้ตัดอีกซะละมั้งเนี่ย เล็บเนี่ย ดูนี่เนี่ยเล็บอ่ะโอ้โหเล็บ โอ้โหเล็บ นี่ตีนเหรอคะตีนหมาหรือตีนวัวตีนควายเนี่ย บีเกิลนี่แหละไอหมาบีเกิลนี่ไม่ใช่วัวใช่ควายที่ไหนหรอกนะ <laughs> บีเกิล11 ปีเนี่ย จ้าเอ๋น้องเบอรี่ น้องเบอรี่ชิวาว่าเนี่ย ชิวาว่าทอยเนี่ยตัวน้อยๆเนี่ย2 โลครึ่งเนี่ยตัวนิดเดียวจิ๋วๆเนี่ย ดื้อไอเด็กดื้อพอแล้วเหรอเล่นกับพี่โมพอแล้วเหรอลูก หยุดแล้วเหรอ โอ้หมดแรงละ โอ้โห น้องเบอรี่ เด็กดื้อ ตัวแสบนะ นะพี่แตงโม พี่แตงโมตัวแสบไหมน้องมันตัวแสบไหมน้องอะน้องเบอรี่อะ มากักอะไรเนี่ยลิ้นจี นะแตงโม นะ เอาอีกเอา เอา เอาเร็ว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 สู้กัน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  สู้กัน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 จุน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  จุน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  น้อง เมื่อแต่ละวันแต่ละ day เนี่ยทำอะไรกันบ้างเนี่ยแต่ละวันแต่ละ day เนี่ย กินแล้วก็นอนแล้วก็เล่นเนี่ยแล้วก็ขี้เนี่ยแล้วก็ขนร่วงเนี่ย ไง กินรอย่อคนนี้กินฮิวก็ขนร่วงว้าย น้ำมันแซลมอนก็กินโอ้ยวิตามิน 11บวกก็กิน แคลเซียมโอ้ย แบ็กโมหมาก็มี ดูสิความขนรู้จัก ไปแกะไปแกะ ไปมุมนู้นอีกแล้ว ไป เลียอีกแล้ว หาที่เล่นอีกแล้ว สองตัวเนี่ย ไม่หยุดหย่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย